ครับ สวัสดีครับ ผมเกตเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะครับ ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่ช่องสีดำนะครับ เป็นประจำนะฮะก็จะเป็นการไลฟ์ดูดวงฟรีเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สแกนนะครับ คิว อาร์ Code นะครับ ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ช่วยกดนะครับ ติดตามให้อาจารย์หน่อยนะครับนะเผื่อเวลาอาจารย์ไลฟ์สดปุ๊บก็จะเด้งนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้เข้ามาดูนะครับ ดวงฟรีกันนะครับนะท่านใดสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ นะครับเข้าไปที่ช่องดำนะครับ กดเข้าไปครับ ปึ้งนะครับ มันจะเข้าหน้าจออย่างนี้เนาะไปที่แชร์โปรไฟล์เห็นไหมครับ กดไปที่แชร์โปรไฟล์แล้วจะมีอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับนะกดเข้าไปอย่างนี้เลยปึ๊บ เนี่ยแล้วก็สแกนอย่างนี้นะครับปึ๊บมันก็จะเข้าอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับคอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้วิชาไพ่เทพฮินดูนะครับ แล้วก็วิชาไพ่โหราศาสตร์มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีมีนนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ เราจะเรียกว่าตนุ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวนะครับ ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรนะครับในช่วงของเดือนนี้ ถ้าดาวพฤหัสไปสัมพันธ์ดีก็เฮง ถ้าดาวพฤหัสไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นหรือเกิดเรื่องที่มันมีปัญหาได้นะครับนะนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็คือในราศีธนูนะเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะฮะที่แปลว่าการงานนะครับ การกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมีนนะครับ ตนุเนี่ยไปอยู่ในเรือนของราศีพฤษภเราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของสหชะ สหชะแปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มากนะฮะ แล้วก็พี่น้องท้องเดียวกัน หรือแปลว่าสังคม นะการที่ตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชะแสดงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับแคร์สังคมเข้าสังคมนะครับถ้าเป็นในพื้นดวงของคนทั่วๆไปก็อาจจะเป็นพวกอาสาสมัครต่างๆคอยช่วยเหลือต่างๆ หรือเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมในลักษณะต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่แคร์เพื่อนแคร์เพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หรือบางคนก็ นะครับ ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการประสานประโยชน์ต่างๆได้ดีนะครับการที่ตนุไปอยู่ในเรือนสหชาตินะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็เหมือนกันนะครับกัมมะ นะ กัมมะสหชะก็คือทำงานเกี่ยวเรื่องของสังคมบริการสังคมเนี่ยกัมมะสหชะก็จะเป็นพวกให้บริการต่างๆพวก แล้วแต่ว่าบริการอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าคำว่าสหชะแปลว่าสังคมหรือคนหมู่มากอะไรที่มันข้องแวะ นะครับกับคนหมู่มากก็ถือว่าได้หมดนะครับบางคนจะเป็นค้าขายก็ได้ติดต่อก็ได้ประสานงานก็ได้อะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า นะครับมีดาวที่ดีตั้งรับส่งเสริมก็เฮงนะถ้ามีดาวไม่ดีตั้งรับ ส่งเสริมก็จะยุ่งยุ่งวุ่นได้เช่นกันนะครับถ้าบังเอิญคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีก็ระมัดระวังจรนะครับว่า คุณอาจจะเจอพวกมิจฉาชีพพวก call center นะครับเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมแต่พอเป็นกาลกินีปั๊บคุณก็จะเจอคนไม่มีคุณธรรมล่อหลอกล่อลวงนะครับบางคนก็นะครับเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสังคมบางคนกินเที่ยวดื่มเป็นประจำก็อาจจะหยุดกินเลิกคนเลิกกินนะครับหรือบางคนเคยอยู่ในกลุ่มไลน์หรืออะไรประมาณนี้มีเหตุให้ต้องออกจากกลุ่มไลน์นะครับเพราะว่าเลิกกิจกรรมแล้ว คอร์สอบรมไม่มีแล้วอะไรบ้างบางบางคนนี่ก็ย้ายถิ่นฐานไป อยู่กับต่างจังหวัดก็ได้เปลี่ยนสังคมเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นกาลกินีนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนะครับอ่ะนะครับก็ถือว่า จะประสบความสำเร็จหรืออะไรนะครับก็เน้นในเรื่องของ connection การติดต่อนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะอ่ะแล้วเรามาดูกันนะครับว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เอ่อได้ไพ่อืมคือไพ่นี้เขาเรียกไพ่ภัทรกาลีนะครับนะ เราจะสังเกตนะว่าข้างหน้าเนี่ยมีคนคอยหยิบยื่นสิ่งที่เราชอบนะแต่ข้างหลังก็จะมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับถือของแหลมพร้อมทิ่มแทงนะไพ่ใบนี้นะครับเขาเรียกเป็นไพ่ปนเปื้อให้เราตายใจนะครับก็ ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับพวกเพื่อนฝูงเพื่อนสังคมอะไรประมาณนี้นะไม่ว่าจะ ปนเปื้อด้วยความพึงพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงนะครับหรือยุแยงตะแคงรั่วหรือใส่ร้ายป้ายสีออกได้หมดนะนะก็ให้มาเตือนในลักษณะดูคนให้เป็นดูคนให้ออกนะครับอย่าคิดว่าทุกคนจะจริงใจเหมือนเราจริงใจกับเขานะไม่ใช่อย่างนั้นนะให้ให้ระมัดระวังไว้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ศุกร์กับมฤตยูนะครับเขาเรียกว่ามีนัยยะซ่อนเร้นเนาะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความสุขเป็นดาวสุนทรีของโลก นะครับนะแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ <laughs> ของชาวราศีมีนด้วยนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะด้วยมีมฤตยูก็ซ่อนเร้นนะครับอย่าไปไว้ไพ่เนี่ยมาเตือนว่าอย่าไปไว้ใจคนสนิทคนใกล้ชิดมากนะครับอาจจะทำให้คุณลำบากได้แล้วอาจจะทำให้คุณเสียเงินได้ระวังระวังมิจฉาชีพระวังคนสนิทคนใกล้ชิดไว้นะครับให้มาเตือนประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพอรินะครับ คำว่าอริเนี่ยมันแปลว่า นะครับ อุปสรรคนะครับแปลว่าหนี้สินแปลว่าความอึดอัดใจแปลว่าความไม่สบายใจก็ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่สิบหกเนาะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยไปอยู่ในเรือนพันธุ อ่ะโทษทีไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับเขาเรียกว่าอริปุตตะนะครับคำว่าอริก็แปลว่าอุปสรรคนะครับปุตตะก็แปลว่าความพึงพอใจ หรืออาจจะหรือการลงทุนหรืออะไรประมาณนี้นะครับหรือการเสาะแสวงหาโอกาสโชคอะไรต่างๆนะครับก็เบาๆหน่อยถ้าเกิดเป็นสายเสี่ยงโชคนะ เวลาดาวเจ้าเรือนอริไปปุตตะเนี่ยมันมักที่จะ คาดการผิดเอ่อนะคาดการผิดนะส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะมีปัญหากับบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะครับได้เหมือนกันก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเสบยเท่าไหร่นะครับนะก็ให้ให้คุมอารมณ์ตัวเองไว้ให้ดีจะได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็พยายามอย่าไปลงทุนหรือ หรือทำอะไรที่ตามใจตัวเองนะครับให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริม เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่เต่านะครับเออไพ่เต่าเนี่ยเขาเรียกเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะ ถ้าเป็นลักษณะของ ถ้าเป็นลักษณะของการเอ่อ เสี่ยงโชคหรือเสี่ยงกำไรเอ่อ จะอธิบายยังไงดี เพราะว่าการที่เราได้ได้ไพ่เต่า นะครับคือความมั่นคงใช่ไหมแต่ว่ามันมาจากเรือนอริ ซึ่งมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าจะทำอะไรยังไงก็พยายามหาเสี่ยงน้อยที่สุดอะนะถ้าเป็นลักษณะของการเล่นหุ้นหรืออะไรยังไงก็ต้องเล่นตัวที่พื้นฐานเอ่อแน่นๆเลยที่แบบไม่ไม่มีข่าว เอ่อเขาไม่มีการไปวางมาจิ้นไม่มีอะไรนี่นะนะครับขนาดปัจจุบันเนี่ยโอ้ขนาดติด top สิบยังร่วงเลยนะครับนะหุ้น อี เอ นี่ร่วงระนาวระเนเลยนะนะขนาดแบบ ติด top rate A บวกนะ สอง เอ ด้วยนะนะครับก็อะไรอะไรก็ต้องระมัดระวังก็หาพวกพื้นฐานดีๆนะครับพื้นฐานดีๆนะแต่ว่าถ้าดูแล้วก็อย่าอย่าเพิ่งเล่นเลยดีกว่ามันมันมันไม่ค่อยโอเคอ่ะนะครับมันไม่ค่อยโอเคนะอย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับโหราศาสตร์เสริมเรื่องนี้ยังไงพระจันทร์เนาะ คือพระจันทร์เนี่ยเป็นเป็นไพ่ใจดีเป็นไพ่ใจอ่อนเพราะว่าปัญหาต่างๆเกิดจากความใจดีความใจอ่อนนะฮะมันเลยส่งผลให้คุณบางทีกฎระเบียบมีนะในการปกครองลูกน้องคุณก็ไม่เอามาใช้คุณก็หยวนคุณก็หยวนมันก็เลยกลายเป็นดิน นะครับพอกหางหมูอ่ะ นะครับทำให้คุณเองเนี่ย นะครับแบบอ่อนไหวในเรื่องของความรู้สึกจนเกินไปอะไรประมาณนี้ใจดีจนเกินไปนะให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกสำหรับเรื่องของการปกครองบุตรบริวารนะประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระเนาะที่แปลว่า รายได้นะครับการเงินการทองนะก็กระแสเงินสด นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนสุภะเนาะที่แปลว่า คนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับคนคอยช่วยเหลือเนาะก็ต้องบอกว่านะครับตั้งแต่วันที่สิบสามไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยการเงินของชาวราศีมีนเนี่ยจะเกิดจากการติดต่อการเข้าหาการประชาสัมพันธ์การเข้าหานะครับได้เงินจากสังคมในลักษณะต่างๆเนาะถ้าเกิดคนใดเป็นสายไลฟ์สดเป็นสายขายของเป็นขายอะไรเนี่ยนะครับการเงินคุณจะได้จากสิ่งพวกนี้แหละนะครับก็ถือว่าดีนะถ้าเกิดบางคนเป็นลักษณะพวกในหน้าหรืออะไรประมาณนี้ก็ต้องเน้น connection การติดต่อเข้าหาหลายๆคนนะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จได้ง่ายนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนสุภะนะครับสุภาสหชาติได้รับผลดีนะครับจากสังคมหรือคนหมู่มากมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงมีเกณฑ์ที่ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากสังคมในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยและถึงตัวแสดงว่าตัวเราเองเป็นคนที่นะครับคนเนี่ยเขาเชื่อถือเราอยู่นะครับคนเชื่อถือคนให้เครดิตเราอยู่นะนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับอ่ะแล้วเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรโคนันทินะครับนะสิ่งไหนดีนะครับก็ทำไปนะครับอะไรที่มันทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าออกดอกออกผลเราก็ทำไปนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่พระศิวะนะครับกำลังนะครับไปขอพระแม่อุมาเทวีแต่งงานนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี นะอะไรที่สังคมมองว่าดีนะครับเป็นที่นิยมสินค้าเป็นที่นิยมหรืออะไรประมาณนี้นะครับคุณก็บริหารจัดการคุณก็จะประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับจะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะ ได้ไพ่โอ้โหได้ไพ่ดีด้วยได้ไพ่พระจันทร์ได้ได้ไพ่พระพุธนะครับคุณก็จะมีคนเชื่อเนาะนะครับคำพูดอ่อนหวานคำพูดที่ใส่ใจคำพูดที่เน้นไปในเรื่องของความรู้สึกนะครับจะได้ใจของคนนะครับก็คือเน้นในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจกันนะครับมีความปรารถนาที่ดีต่อกัน นะครับแล้วก็ด้วยอิทธิพลของดาวจันทร์กับดาวพุธเนี่ยถือว่าให้คุณนะครับกับชาวราศีมีนนะครับวาจาอ่อนหวานปิยวาจาอะไรประมาณนี้เน้นความสนิทสนมเน้นการเข้าหาประสบผลสำเร็จอยากได้อะไรก็สำเร็จละทีนี้นะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับ เอาละนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เรามาดูดาวนะครับพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวครอบครัวนะที่เราเรียกว่าพันธุ หลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์บรรยากาศต่างๆนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับคู่ครองนะก็ในช่วงของเดือนนี้ก็ คำว่าดาวเจ้าเรือนพันธุไปปุตตะเนี่ยนะ บางคนก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับหรือพัฒนาทักษะตัวเองต่างๆในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวได้นะพันธุแปลว่าการศึกษาด้วย นะครับปุตตะแปลว่าริเริ่มริเริ่มนะบางคนก็อยากจะเรียนรู้อะไรต่างๆเพิ่มเติมหาทักษะพิเศษอะไรต่างๆเพื่อให้มีรายได้มากขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็พันธุนะครับไปอยู่ในเรือนของปุตตะบางคนก็ขยายสาขาขยายกิจการได้หมดนะครับดูที่ว่าในพื้นดวงคุณมีดาวอะไรตั้งรับนะครับส่งเสริมยังไงทักษะเสียไม่เสียยังไงก็ว่ากันไปนะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะมาจากเจ้าเรือนปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาครับ ปัตตนิไปปุตตะนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่นะครับจะมีความรักเข้ามานะครับกระหนุงกระหนิงนิดนึงนะก็ถือถือว่าโอเคแหละนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อน นะครับได้คนรู้จักนะครับหรือได้ คู่จากออนไลน์จากแอปพลิเคชันต่างๆได้เหมือนกันนะครับเวลา ปุตตะกับปัตตนิถึงกันเนี่ยนะครับมันมันมันมีความรู้สึกว่ามันจะกระชุ่มกระชวยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นความรักที่อยู่กันแล้วไม่ได้มีการกินีมาสัมผัสไม่ได้มีดาวอะไรเนี่ยจะเป็นช่วงที่โรแมนติกนะครับคุณก็จะใส่ใจนะครับ take care นะครับพาไปกินข้าวดูแลกันอ่ะดูแลความรู้สึกกันอ่ะกับแฟนกับอะไรประมาณนี้ถ้าแฟนคุณไม่ได้เป็นลัคนาที่ขัดกับลัคนาคุณนะมันก็จะเป็นแบบ ไปด้วยกันได้สบายๆแต่ถ้าลัคนาขัดกันก็จะยุ่งนิดนึงนะครับนะเพราะเนี่ยมันคือเหตุผลว่าเวลา คนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะมีคู่นะครับหรือจะแต่งงานเนี่ยเขาจะผูกดวงของ คนที่จะแต่งงานก่อนเขาจะดูว่ามันมันขัดกันไหม ถ้ามันขัดกันอีกคนนึงดีคนนึงเสียมันก็เป็นกลางๆไง นะแต่ถ้าเกิดคนไหนแบบโอ้โหเวลาเละๆด้วยกันทั้งคู่เนี่ยอันนี้ก็ยิ่งหนักเลยนะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ดวงมันสมพงกันดาวไม่ขัดเวลาขึ้นมันขึ้นทวีคูณเลยมันจะเป็นประมาณ นะครับนะอ่ะ โอเคก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียอะไรนะครับพระพุธเป็นธาตุน้ำอยู่เรือนธาตุน้ำมันดีอยู่แล้วนะครับให้คุณอยู่แล้วนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ปังภูริเยให้เปปูริยังกันเลยทีเดียว นะครับ ได้ไพ่พระพรหมนะก็ชาวราศี นะครับมีนนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีคู่หรือคู่สัญญานะครับที่มีเกี่ยวกับในเรื่องคนในบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควร นะครับหรืออาจจะได้จาก ที่ทำงานก็ได้นะครับนะเราดูนะพระพรหมอยู่แล้วก็มีเป็นศูนย์กลางมีพระศิวะพระนารายณ์พระแม่ลักษมีมีมีครบอ่ะนะครับก็เด่นในเรื่องของ ความสามัคคีนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่นะครับจากคนที่บ้านแนะนำเพื่อนแนะนำนะครับหรือทำงานคู่คีกันอยู่ด้วยกัน เจอกันบ่อยๆต่างคนต่างโสดก็ปะกันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ได้ไพ่สุกซาโอนี่เขาเรียกคู่เส้นศัตรูนะแต่คู่แข่งมันจะเยอะพอสมควรนะ นะคือคู่นี้มันยังไม่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะบางทีเราอาจจะเจอคู่เจออะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า เราไปเจอกับดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ย นะครับซึ่งมาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่เกี่ยวเรื่องของความรักเขาเรียกเป็นคู่เส้นศัตรูนะครับบางทีมันอาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นมีอะไรนะก็ต้องเช็คให้ดีนะครับบางทีไม่โสดจริงบางทีมีภาระผูกพันอะไรดูให้ดีนะครับถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับถ้าเกิดชัดเจนกันไปชัดเจนกันมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ระมัดระวังหน่อยนะครับนะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเนี่ย เราจะเรียกว่าภพมรณะนะ มรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง ไม่ได้ดังใจนะมรณะเนี่ยนะยังหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บด้วย แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับภพสหชะเนาะ สหชะแปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มาก เอามุมดีกันเนาะ สหชะไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับได้ คู่ธาตุน้ำได้คู่สีตธาตุนะครับอยู่ในเรือนธาตุน้ำเนี่ย ก็แสดงว่ามีเกณฑ์นะครับที่ว่าเราจะเจอมิตรใหม่เพื่อนใหม่สังคมใหม่ นะครับคำว่าสหชะปุตตะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหาสังคมใหม่นะหรือเปลี่ยน เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะแล้วดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยก็ คุณอาจจะเป็นคนที่นะครับได้รับการไว้วางใจนะครับจากเพื่อนฝูงสังคมอะไรประมาณนี้ขาดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีนะก็ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของความสนิทสนมการเข้าหากันอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าให้คุณนะครับแต่ถ้าบังเอิญเหลือเกินคุณมีดาวพระศุกร์เนี่ย ปีนี้เป็นกาลกินีจรเนี่ยอันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับเพราะคำว่ามรณะจะมาทันทีเลย มรณะไปอยู่ในเรือนของนะครับปุตตะครับมรณะแปลว่าความเศร้าโศก นะครับเสียใจผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจเนี่ยสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยเรื่องของการลงทุนเนี่ยอันนี้พักไปได้เลยนะลงทุนเสี่ยงโชคเนี่ย ทั้งดาวเจ้าเรือนอริทั้งดาวมรณะอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยอันนี้ก็คือ โอกาสที่จะได้ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะน้อยนะตามภพเรือนนะแต่ถ้ามันจะได้จริงๆเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของมาตรฐานดาวได้ของทักษาดาวสัมพันธ์ในพื้นดวงเดิมดีไม่ดีอันนี้ก็อาจจะได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมมีดาวตั้งรับไม่ดีเสริมอันนี้ก็จบเลยนะครับแต่ถ้าดาวตั้งรับดีก็มีโอกาสได้ด้วยอิทธิพลสองในหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวศุกร์กับดาวพุธได้อสีติธาตุอยู่ในเรือนปุตตะก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะ ได้ไพ่นะครับจากนัดไหลตามกันไปนะครับไพ่นี้นะครับไพ่นี้ก็คือเป็นไพ่ตามใจนั่นแหละนะครับเป็นไพ่ตามใจใครจะทำอะไรยังไงถ้าท้ายที่สุดแล้วมันดีกับเรารับหมดเอาทุกสิ่งทุกอย่าง นะแต่ต้องดีกับเรานะอะไรที่ผิดกฎหมายไม่เอานะนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่พระนารายณ์อวตารลงมาเป็นหินดำนะเพราะถูกสาป นะมีฤาษีมีผู้มีญาณอย่างรู้นะครับเขารู้ว่าเป็นพระนารายณ์เขาก็มาดูแล นะครับมาประดับตกแต่งให้มันสวยงามแล้วก็กลายเป็นหินดำที่สวยก็อารมณ์ประมาณว่าอ่ะจะทำอะไรก็ทำไปเถอะถ้าทำให้ฉันได้ดีฉันโอเคอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับชีวิตเราเนี่ยแหละ นะบางทีมันมีโอกาสมีอะไรเข้ามาเราก็อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธเราก็ดูก่อนนะแค่เช็คอย่างเดียวว่า มันมีความเป็นไปได้ไหมมันมีอัตราเสี่ยงไหมมันผิดกฎหมายไหมอ่าถ้ามันไม่ผิดกฎหมายก็รุยได้นะครับเขาเรียกว่าไหลตามน้ำแล้วดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับพุธพฤหัสอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับนะ ก็ไปร่างพวกกฎหมายมาไปร่างใบเสนอมาไปร่างนู่นนี่มันเพราะดาวพุธเป็นดาวเอกสารพฤหัสเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงเรื่องของความถูกต้องอะไรประมาณนี้นะถ้าหลักการได้อะไรได้ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะดาวพระพุธกับดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นดาวเป็นเลขที่ดีที่สุดนะครับในบรรดาศูนย์ถึงเก้าเก้าเนาะนะครับเพราะรวมกันได้เก้าไง เลขเลขพระพุธกับเลขพระพฤหัสรวมกันได้เก้าได้พระเกศนะก็ถือว่าเป็นเลขที่มงคลเลขที่ดีเป็นเลขนักปราชญ์นะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่ง นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีมังกรเนาะเราจะเรียกว่าภพลาภะเนาะ ลาภะก็แปลว่าราบผลรายได้สองรายได้สามนะครับสิ่งที่เคยได้อยู่เป็นประจำความโชคดีต่างๆก็ไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยความโชคดีก็ติดติดขัดขัดนะครับมีคู่แข่งมี บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมนะครับนะของรักของหวงก็ถูกแย่ง นะของที่เคยได้ก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็คือทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยสมหวังนะครับแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคอะไรก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับก็ระมัดระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริม เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่จันทรานะสมหวังครึ่งผิดหวังครึ่งนะครับก็ ก็อย่าลงทุนมากนะครับไพ่ไพ่แบบนี้มันมันได้ไม่คุ้มเสียอารมณ์ก็ประมาณว่าได้ครึ่งเสียครึ่งอ่ะได้บางอย่างมานะก็ดีไปแต่มันก็ต้องเสียบางอย่างไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะตัดสินใจทำอะไรยังไงก็บวกลบคูณหารให้ดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับได้พระ เกตนะครับกับพระราหูเนาะ นะเพราะราหูกับพระเกตก็เขาเรียกว่าราหูทรงยศนะ นะครับบางทีมันก็อาจจะหลงหลงอะไรได้เหมือนกันนะเพราะว่า มันเป็นอิทธิพลของความมัวเมาลุ่มหลงเนี่ยมันเลยทำให้เราเสียลาภเสียผลเนาะแล้วก็พระราหูเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมด้วย นะครับแล้วท่านเป็นเดือนวินาศสำหรับชาวราศีมีนเนี่ย นะถ้าไพ่ใบนี้ไปเกิดกับราศีอื่นอาจจะดีแต่สำหรับชาวราศีมีนช่วงนี้ถือว่าไม่ไม่ดีนะก็พยายามอย่าลุ่มหลงหรือทำอะไรเกินตัวดีที่สุดนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจริญวินาศที่แปลว่ารับลับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผย นะวินาศไปไหนอ่ะวินาศทับลักอ่ะคำว่าวินาศทับลักก็แปลว่าหมดตัวได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมัวเมาลุ่มหลงหรือไปยุ่ง เกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขหรือไปยุ่งเกี่ยวเรื่องที่มันผิดกฎหมายหรืออะไรประมาณนี้คุณมีปัญหาได้นะครับหรือเกี่ยวเรื่องของทุจริตหรือเรื่องอะไรประมาณนี้เพราะคำว่าวินาศแปลว่าหมดตัวไม่คาดคิดไม่คาดฝันเอาไปหมดเลยนะครับไม่เหลือเลยนะอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังหน่อยยิ่งถ้าสัมพันธ์การกินีด้วยนี่ยิ่งแย่แล้วถ้าเกิดว่าในพื้นดวง มีดาวไม่ดีตั้งรับด้วยนี้หนักเลยนะครับก็ราหูก็เอาเรื่องนะครับอยู่ตรงนี้ถึงพฤษภาปีหกแปดนะครับชาวราศีมีนหลายๆท่านก็อย่าประมาทอย่าทำตามอะไรตามใจตัวเองนะครับเยอะไปนะครับตอนนี้ยังดีเพราะยังเข้านวางดีอยู่นะถ้าเกิดเข้านวางพิษหรือนวางไม่ดีนี่มีปัญหาเลยส่วนหนึ่งก็มาจากการประมาทย่ำใจนั่นแหละนะครับ เนี่ยการได้ไพ่วามนาเนี่ยก็คือพระนารายณ์อวตารมานั่นแหละ นะครับแล้วก็ทำทีแบบ ไปคุยกับคนที่ไม่ดีนะว่าเออขอที่นอนสัก สามเก้าได้ไหมอ่านะ คนที่แบบไม่ดีนะเขาบอกเอาซี่ขยายตัวใหญ่ แล้วก็เหยียบสามโลกเลยทีนี้นะครับแล้วก็เหยียบคนที่ให้จมบาดาลไปเลย นะครับก็คือนั่นแหละส่วนใหญ่จะเห็นว่าเออเนี่ยเป็นพราหมณ์เตี้ยตัวเล็กนู่นนี่นั่นแล้วแบบย่ามใจไงขอแค่สามเก้าก็คือประมาทนั่นแหละนะครับปัญหาทุกอย่างเกิดจากความประมาทคุณไม่ประมาทสักอย่างก็ไม่มีปัญหาอะไรคิดให้รอบคอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์ได้ไพ่อะไร นะครับได้ไพ่นะครับอาทิตย์พฤหัสราหูก็อาทิตย์กับพฤหัสอันเนี้ยดีนะครับแต่ว่าราหูอ่ะกับพฤหัสไม่ดีแต่ถ้าเราดูจากภพเรือนเนี่ย เท่ากับอริถึงตัววินาศถึงตัวก็คืออย่าประมาทนั่นแหละนะไพ่ก็มาย้ำอีกทีทำอะไรให้มีสติรอบคอบอย่าประมาทเพราะความประมาทเป็นหนทางแห่งความยุ่งยุ่งวุ่นกับเราได้นะครับเอาละยังไงก็นะครับกราบขอบคุณทุกท่านนะฮะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจริน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกตามนะครับช่องทาง Super Thanks นะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ